แต่พอใช้สินค้าเนี่ยเราเปิดใจอยากจะบอกเลยนะครับ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นแต่10ตาเห็นไม่เท่ามือคลำอยากให้เราเนี่ยออกจากห้องนี้นะเรามีโอกาสนะครับลองติดต่อคนที่ชวนมาว่าพี่ขอลองสินค้าดูเพราะนวัตกรรมแรกเนี่ยนะอันแรกเนี่ยก็คือ LEGACY เนี่ยมีนวัตกรรมที่ชื่อว่า3 High เราให้แม่กินพ่อกินเพื่อนกินได้ไม่ผิดเลยอันแรกนะ High แรกก็คือ High Innovation อะไรดีที่สุดในโลกเนี้ย LEGACY พร้อมซื้อมาเลยเอามาขายให้กับเราพูดง่ายๆก็คือมือถือเราอ่ะเป็น iPhone แล้วปีหน้าถ้าเกิดมันมีรุ่นใหม่เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปเอารุ่นใหม่เนี่ยมาขายให้เราเลยอ่ะอันนี้ก็คือยกตัวอย่างนะแต่นวัตกรรมนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเครื่องสำอางเนี่ยมีเขาเรียกว่านวัตกรรมยี่ห้อหนึ่ง ดีมากๆเลยนะแต่นวัตกรรมปีหน้าเนี่ยมันดีกว่าเพราะงานวิจัยมันเยอะ LEGACY ก็พร้อมนะครับที่จะไปซื้อมาใหม่เลยเพราะ LEGACY เนี่ยไม่มีโรงงานเป็นของตัวเองข้อดีของการไม่มีโรงงานเป็นของตัวเองคืออะไรครับ LEGACY ไม่ต้องลงทุนเนี่ยเป็นพันล้านพอไม่ต้องลงทุนเป็นพันล้านสมมติว่าสินค้าตัวเนี้ยใช้แล้วมัน work แต่มันมีนวัตกรรมที่มัน work กว่า LEGACY ก็พร้อมเปลี่ยนไลน์เลยอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะมันไม่ได้มีเงินทุนแต่เราเคยเจอไหมครับสินค้าบางสินค้าเนี่ยเพื่อนมาหาเรานะครับเราก็บอกว่าอะไรครับ ซื้อหน่อยแต่เราไม่ได้อยากซื้อเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าบริษัทเนี้ยก็คือลงทุนไปแล้วไงเขาต้องพยายามขายให้ได้ไม่งั้นเขาก็จะเจ๊งไงแต่พอมันเป็น High Innovation เนี่ยมันเกิดขึ้นกับบริษัท LEGACY เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยได้เปรียบนะเราได้ใช้สินค้าที่อัปเดตเทรนด์ของโลกตลอดเวลา นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางหรือแม้กระทั่ง กาแฟนะครับคาเฟ่เซเว่นเนี่ยที่กินนะครับเราไม่อ้วนที่สำคัญเหมือนกินคาปูกับลาเต้โอ้โหอลังการมากโกโก้อร่อยนะครับเหมือนกินเหมือนคล้ายๆโกโก้แบบ ต่างประเทศอะแต่ว่าอร่อยแล้วไม่อ้วนนะครับนอกจากนี้พอไม่มีโรงงานของตัวเอง เราก็เลยคัดสรรโรงงานได้โรงงานเรานะต้องได้มาตรฐานครับ ISO 9001 14000 17000ทำไมผมพูดเยอะนะครับ GHP เพราะผมอยู่ในสายเคมีพวกนี้ก็คือโรงงานเนี่ยถ้าไม่ได้มาตรฐานเนี่ย LEGACY ไม่จ้าง แล้วมาตรฐานสูงมากเลยนะครับคือพูดง่ายๆเนี่ยโรงงานที่เราไปเลือกนะครับต้องเป็นโรงงานเนี่ยที่ส่งออกทั่วโลกได้แล้วก็มาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดๆอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงงานเนี่ยมั่นใจได้ละและอันที่3นะครับเราตรวจเช็คทุกล็อต ว่าสินค้านะครับเราเนี่ยมีคุณภาพขนาดไหนโรงงานส่วนใหญ่นะครับจะใส่ด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่รู้แหละจะใส่ขาดกับใส่เกินใส่ขาดคืออะไรเราเคยไหมครับที่ไปซื้อสินค้าแล้วเขาบอกว่าอะไรครับโอ้โหช่วงแรกใช้ดีนะหลังๆใช้ไม่ดีเพราะบางทีสารสำคัญบางตัวเขาไม่ได้ใส่ไงครับพอไม่ได้ใส่หรือว่าใส่ลดปริมาณลงเนี่ยพวกนี้ก็คือเริ่มไม่เห็นผลแล้วแต่ LEGACY ตรวจทุกล็อตถ้าสารสำคัญหายนะ reject ไปผลิตมาใหม่เสียค่าปรับหรือบางทียกเลิกสัญญาเลยและอีกอันนึงครับใส่เกินคืออะไรบางทีแอบมีสารตกค้างเข้ามาโดยที่โรงงานอาจจะรู้ก็ได้หรือไม่รู้แต่ LEGACY ตรวจทุกล็อตถ้ามีนะยกเลิกสัญญาแล้วก็ปรับเลยนะครับอันนี้ก็คือมั่นใจและโรงงานที่เราไปตรวจนะครับสถาบันที่ไปตรวจเนี่ยคือ SGS สิงคโปร์คือมันไม่สามารถ make ได้นะครับหรือแม้กระทั่ง ALS โอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ก็คือมั่นใจได้พอมันมั่นใจอย่างนี้เสร็จปุ๊บอะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับมันทำให้เราอะใช้สินค้าแล้วเห็นผลเนี่ยก็คือเกือบ 100% เลยทีเดียวเรามาดูกันนะครับ มีอะไรกันบ้าง อันแรกนะครับเรารู้จักใครไหม คอเลสเตอรอลในเลือดสูง LDL สูง หรือบางทีเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์เส้นเลือดตีบแล้วก็ตันนะครับยังไม่ถึงขั้นแตกเนี่ยเชื่อไหมครับว่างานวิจัยเนี่ยแค่กินน้ำมันรำข้าวเข้าไปนะครับมันจะช่วยให้คอเลสเตอรอลเนี่ยในเลือดเนี่ยค่อยๆดีขึ้นเลือดไหลเวียนดีขึ้นคนที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนเนี่ยก็ดีขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็คือลองดูแล้วกันแล้วมีโคเอนไซม์ Q10 ช่วยนวดเกี่ยวกับเรื่องหัวใจนะครับทำให้หัวใจทำงานดีและใครที่เป็นเซลลูไลท์เนี่ยอาจจะลองนะครับทานน้ำมันรำข้าวติดต่อกันเนี่ยประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยเซลลูไลท์เนี่ยจะค่อยๆหายไปเพราะตัวนี้แหละมันช่วยกระตุ้นนะครับในการเอาเซลลูไลท์เนี่ยมาทำลายนะครับอันนี้ก็คือดีมากๆและช่วงนี้นะเชื่อไหมเพื่อนๆมีใครหลายๆคนนะครับที่เขาเรียกว่านอนไม่ค่อยหลับต้องกินยานอนหลับด้วยนะใบลานเนี่ยเวลากินเข้าไปนะครับ3เม็ดนะมันจะทำให้เราหลับลึกขึ้นอันนี้ต้องลองนะครับเพราะผมเนี่ยลองแล้วใครที่แบบ burnout หรือว่าทำงานไม่มีประสิทธิภาพนะครับลองทานอันนี้ดูก็คือช่วยได้เยอะใครอยากเสริมกล้ามนะครับก็ได้แอลกาเทียมนะครับจะเป็นอาหารเกี่ยวกับผิวหรือว่าใครที่ป่วยบ่อยนะครับลองทานแอลกาเทียมดูผิวจะสว่างออร่าเหมือนเป็นดาราเลยและที่สำคัญนะครับจะช่วยปรับสมดุลนะครับในเรื่องของภูมิคุ้มกันด้วยนะครับและอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือนูติโปเนี่ยปกติเนี่ยเรามีโปรตีนเนี่ยหลายรสมากๆนูติโปเนี่ยกินเหมือนไวมอถ้าเป็นโปรตีนใครนะครับที่เขาเรียกว่ามีคนอายุเยอะเรารู้สึกว่าแบบกินยากลองกินนูติโปครับเขาจะได้ภูมิคุ้มกันที่ช่วยให้ร่างกายนี้แข็งแรงแล้วโปรตีนถึงด้วยที่สำคัญนะไม่มีน้ำตาลยิ่งกินผิวยิ่งดีขึ้นและใครที่เป็นสาย weight หรือว่าอยากลดน้ำหนักนะครับกิน whey isolate อันนี้โปรตีนนะครับ28 กรัมบวกๆกินเสร็จปุ๊บนะครับไม่ต้องหาวิตามินกินก็ได้เพราะมันจะช่วยในการเสริมกล้ามเลยและถ้าเกิดใครนะครับบอกว่าโอ้พี่เนี่ยช่วงนี้อยาก lean นะครับเราอาจจะกินคู่กับนิวเทียมนิวเทียมเนี่ยมีวิตามินแร่ธาตุครบ35ชนิดที่ร่างกายต้องการคือพูดง่ายๆกินนิวเทียมไม่ต้องกินผักเรามีลูกหรือใครที่ไม่กินผักกินนั้นเนี่ยครบเลยและวิตามินตัวนี้แหละนวัตกรรมนะครับเป็นอันเวียนคือดูดซึมนะครับได้ 90% เลยอะทุกคน คือหมายถึงวิตามินอะปกติเราซื้อมาใช่ไหมครับมันจะดูดซึมได้30เพราะว่าร่างกายมันไม่ค่อยดูดซึมแต่นวัตกรรมอาเบียนเนี่ยคือเอาโปรตีนหุ้มหัวหุ้มท้ายเวลากินเข้าไปอะร่างกายคิดว่ามันคือโปรตีนจะดูดซึมได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครกินนิวเทียมนะครับวิตามินถึงสุดๆเรามีนะครับมื้อเนี่ยที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มนะครับของการที่คุมน้ำหนักก็คือเรามี BTA ใครชอบกินข้าวขาหมูแต่ก็อยากลดน้ำหนักเหมือนกันเรากินอันนี้บล็อกก่อนจะลดโทษนะครับได้กึ่งหนึ่งเลยมันจะช่วยนะครับบล็อก burn นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อันนี้ก็คือกินแล้วอิ่มง่ายอีกอันนึงนะครับถ้าเกิดใครพุงใหญ่นะเราอาจจะกิน FB นะครับตัวนี้ช่วยเผาผลาญนะครับระบบในร่างกายอันนี้เดี๋ยวลองขอข้อมูลนะจากโค้ชได้เลยเวลากินนะครับต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยปรึกษานะครับก็คือกินเป็นคอร์สเนี่ยจะเห็นผลสุดๆเลยใครนะครับที่ระบบขับถ่ายไม่ดีเนี่ยก็แนะนำนะครับให้กินซินแบกซินแบกเนี่ยจะมี P กับ O P คืออะไรครับคืออาหารของจุลินทรีย์ดี O ก็คือจุลินทรีย์ดีเวลากินเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับจะทำให้ร่างกายเนี่ยขับถ่ายได้ดีขึ้นเมื่อหยุดกินแล้วระบบลำไส้ก็ยังดีขึ้นโฟนะครับจะเป็นตัวไฟเบอร์เป็นพรีไบโอติกเวลากินเข้าไปนะครับจะช่วยในเรื่องของการที่ดึงนะครับไขมันเนี่ยในเขาเรียกว่าลำไส้ออกไปด้วยแล้วก็ช่วยให้ปรับสมดุลของลำไส้ใครที่ทานหนักนะกินประมาณสัก 4-7 วันเนี่ยก็คือค่อยๆดีขึ้นเรามีคาเฟ่เซเว่นนะครับที่กินคุมน้ำหนักน้ำได้ใครรู้จักใครไหมที่กินกาแฟ ลองให้เขาเปลี่ยนกาแฟดูดินะครับเบาหวานน้ำตาลไม่ขึ้นแต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือหุ่นค่อยๆเปลี่ยนลงด้วยนะครับเรามีโกโก้นะครับที่กินแล้วไม่อ้วนแล้วก็บำรุงสายตาเนาะเรามีคาเฟ่ JB นะครับ JB เนี่ยจะช่วยในเรื่องข้อเข่าด้วยใครที่เจ็บเข่านะแม่ผมเนี่ยก็กินก็คือจากเดิมที่เจ็บเข่าเนี่ยก็ดีขึ้นเรามีคาเฟ่เซเว่นโกด้วยนะครับที่อันนี้เป็นมีถั่งเช่านะครับแล้วก็มีเจียวกุหลานเนาะเป็นสมุนไพรเนี่ยที่ในการบำรุงเนี่ยก็คือช่วยบำรุงและถ้าเกิดใครเจ็บข้อเจ็บเข่า ใครเจ็บข้อเจ็บเข่านะครับคนอายุเยอะอย่าง50 up เนี่ยเริ่มเจ็บเข่าแล้วหรือกระดูกกรอบแกรบนะครับก็กินลองกินอันนี้ดูนะครับก็คือลองกิน JG40 ดู JG40 น่าจะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยในเรื่องของการที่เขาเรียกว่าในเรื่องของการปรับสมดุลนะครับในเรื่องของให้กระดูกนะครับมันดีขึ้นเราก็เดินได้อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นกลุ่มของรูทีเนสเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยในเรื่องของการที่เขาเรียกว่าในเรื่องของดวงตาแสงสีฟ้าซึ่งถ้าเกิดใครเป็นต้อลมต้อกระจกนะครับอาจจะกินตัวนี้ช่วยดูแลดวงตาลดแสงสีฟ้าได้หรือถ้าเกิดเป็นวัยเด็กๆอาจจะแบบโอ้พี่เนี่ยก็มีเด็กกินไม่ชอบกินเม็ดนะครับเราก็มีเป็นเหมือนคล้ายๆขนมนะครับที่อร่อยนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆองุ่น องุ่นเคียวโฮนะครับซึ่งเวลากินเนี่ยเหมือนกินขนมแต่ว่าบำรุงสายตาเด็กๆไปด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับเรามีชุดในการที่แบบดูแลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะเรื่องของแบบใบหน้านะครับเนี่ยโฟมล้างหน้าผมเป็นผู้ชาย <laughs> ไม่ค่อยแบบเยอะมาล้างเยอะแยะนะครับเราก็ใช้โฟมล้างหน้าเนี่ยก็คือ 4 in 1 เลยช่วยในเรื่องของการล้างเครื่องสำอางนะช่วยในเรื่องทำความสะอาดนะครับมอยเจอไรเซอร์แล้วก็บำรุงเป็นมาร์กได้หรือแม้กระทั่งใครบางคนเนี่ยอาจจะแต่งหน้านะครับเราอาจจะใช้ cleanser นะครับตัวนี้อันนี้ลองดูนะครับหรือแม้กระทั่งคารินะครับที่บำรุงผิวช่วยให้ผิวสว่างใสแล้วก็ช่วยลดริ้วรอยนะครับเรามีนะครับเขาเรียกว่าตัวที่บำรุงนะครับอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าคาริสเรียลแบริเออร์อันนี้ก็จะช่วยในการที่บำรุงใบหน้าช่วยให้ผิวของเรานะครับไม่ เขาเรียกว่าไม่เหี่ยว และที่สำคัญอ่ะ ผู้ชายใครมีสามีลูกชายนะครับเราขี้เกียจแบบสุดๆไม่บำรุงหน้าควรใช้ครีมกันแดดเพราะครีมกันแดดเรานะครับปกป้องยาวนาน12ชั่วโมงที่สำคัญทาแล้วซึมเลยผู้ชายไม่ค่อยใช้ครีมกันแดดเรื่องเดียวเลยนะเพราะมันซึมช้าแล้วมันดูแบบแปลกๆอ่ะผู้ชายทาครีมกันแดดโดนเพื่อนแซวแต่ว่าเนี้ยทาแล้วซึมเลยที่สำคัญนะช่วยบำรุงใบหน้าด้วยหน้าเนียนกริบเลยและใครนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องผิวนะครับลองกินคอลลาชายกับ SKN ที่เป็นเจลอันนี้ก็คือเป็นขนมนะอันนี้ช่วยให้ผิวใสอันนี้บอกเลยนะครับกินประมาณ 7-14 วันเนี้ยก็ผิวออร่าแล้วนี่แหละอันนี้คือสินค้าและอีกอันนึงนะอันนี้ผมให้คีย์ไว้แล้วกันนะครับก่อนที่เราจะไปก็คือเขาเรียกว่าอีกอันนึงเนี่ยก็คือกลุ่มนาโรมา นาโรมาคืออะไรครับนาโรมาเนี่ยจะเป็นกลุ่มนะครับที่เขาเรียกว่าสบู่นะครับในการดูแลตัวเองนะครับเราใช้อยู่แล้วสบู่นะครับปกติเราใช้สบู่ตืดๆแต่ลองเปลี่ยนนะครับถ้าเกิดบ้านเราหมดอะลองมาซื้อลองมาใช้นี้อันนี้มันหอมมากเลยนะมันเป็นแบบสปาแค่เหมือนเรายกสปาจากสปานะครับมาอยู่ในห้องน้ำเราและผู้หญิงส่วนใหญ่และผู้ชายนะครับก็ผมร่วงลองสังเกตนะครับแค่เปลี่ยนยาสระผมอันเนี้ยมันผมไม่ร่วงเพราะอะไรครับเพราะปกติอะถ้าเกิดเราใช้กลุ่มพวกเนี้ยมันจะมีสารตัวนึงชื่อว่า SLE กับ SLS ซึ่งมันเป็นสารลดแรงตึงผิวสังเกตเวลาเราล้างจานมือเราจะเหี่ยว แต่ถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้ทั่วไปอ่ะ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบเวลาเราไปสระผมเหมือนเอาน้ำยาล้างจานสระผมเลยนะ มันทำให้ผมเราร่วง ลองเปลี่ยนอันนี้ดู เพราะอันนี้มันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ แล้วก็หอมมาก ใช้ไปนะครับ ก็คือพูดง่ายๆเนี่ยดีมากๆ แล้วเฉพาะครีมนวดนะ ถ้าเกิดผู้หญิงแบบใดเราใช้เวลานานครับ ลองใช้นี้ดู แค่ใดนะครับ ผมก็ตรงแล้ว แค่เอาน้ำล้างอ่ะ โอ้โห ผมตรงแล้วนะครับ อันนี้ต้องลองดูแล้วกัน อันนี้ก็คือมันดีมาก เรามียาสีฟันที่ตื่นเช้าขึ้นมาไม่เหม็นนะครับ เราช่วยลดค่าพลัคไม่เป็นหินปูนง่าย เรามีนะครับโรออนที่กลิ่นฝรั่งเศสคือแบบเดินแล้วดูไฮโซ เรามีครีมทามือที่บำรุงผิวนะครับ มีกระดาษซับมันดีมาก และที่สำคัญผมชอบสุดก็คือไฮคีน ไฮคีนนี่ก็คือผงซักฟอก ใครไม่มีเวลาบ้าง ผมเนี่ยไม่มีเวลาเอาจากผ้านะครับ ใส่ แล้วก็เอาเนี่ยปั่นๆๆนะครับ ออกมาเนี่ยคือสะอาดเลย ใครมีผ้าขาวขี้เกียจขยี้ ขี้เกียจถูนะครับ แช่ไว้ประมาณสัก6ชั่วโมงแล้วมาซักนะครับ ก็คือออกง่ายมาก ผ้าขาวเนี่ยก็คือขาวมากๆนะครับ เรามีแพ็กเกจด้วยนะในการดูแลสุขภาพนะครับเนี่ย อันนี้ก็อาจจะลองปรึกษาโค้ชอีกทีแล้วกันนะครับ ว่ามันมีแพ็กเกจอะไรบ้าง คนเป็นเบาหวานควรกินอะไรนะครับ คนที่เป็นโรคเกาต์เนี่ยควรกินเจจีกับรีบอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ และที่สำคัญนะครับ เรามีเกี่ยวกับการแพ็กเกจดูแลสุขภาพผิวพรรณนะครับ บางคนบอกว่าพี่ลองบางตัวได้ไหมงบไม่เยอะได้นะครับ บางคนเนี่ยไม่มีเวลาทานอาหารเช้าก็ลองทานเซนนะครับ Good Morning ดู บางคนบอกว่าพี่อะตอนเช้าได้ แต่ตอนคืนเนี่ยพี่อยากแบบดูแลตัวเองก่อนนอนเนี่ยก็ลองก็มีเซตนะครับ Good Night นะครับ หรือแม้กระทั่งนะ บางคนบอกพี่ไม่ได้ติดอะไรหรอก พี่อยากดูแลตัวเองนะครับ เราก็มี Good Health ซึ่งการซื้อเป็นเซตเนี่ยมันจะราคามันจะถูกกว่า และคุ้มค่าราคากว่านะครับ ก็อันนี้เป็นผมแนะนำละกัน บางคนบอกอาจจะเริ่มต้นง่ายๆ หรือบางคนบอกว่าโอ้ยน้องสิงห์พูดไอ้นี่ดีมากเลยอ่ะ งั้นพี่ลองไอ้ตัวเซตแบบของใช้ในชีวิตประจำวันในบ้านก่อน เผื่อแฟนพี่ ใครเป็นผู้ชายบอกว่าแฟนพี่เนี่ยอาจจะ work นะครับ หรือแม้กระทั่งผู้หญิงนะครับ ก็ลองดู เพราะว่าสปาเนี่ยมันดีอยู่แล้ว เราใช้กันทางบ้านอยู่แล้ว ปกติไม่ใช้พวกนี้เราก็ใช้ที่อื่นอยู่ดีนะครับ เราก็มีเบสรีบอลนะครับ อันนี้ก็ลองดูติดต่อโค้ชท่านมานะครับ เพราะปกตินะครับ เวลาเราเป็นพวกเนี้ย ต่อให้ไม่มาเจอผมนะ ไม่เข้าอินทัวร์พวกเราซื้อพวกนี้อยู่ไหม ยาสีฟันเราซื้ออยู่แล้ว สบู่แชมพูยาสระผมเราซื้ออยู่แล้ว ยี่ห้ออื่น แต่เราไม่ได้ตังค์คืนนะ เราอาจจะได้สแตมป์ เราได้ all member เราได้เดี๋ยววันการ์ด เอาไปแลกของเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป หรือแม้กระทั่งมื้อเช้านะครับ ทานหมูปิ้ง ทานกาแฟ อเมตึ๊ดๆนะครับ ทานนู่นนี่นั่นนะครับ มันไม่ได้ช่วยให้เราเนี่ยผอมลงด้วยนะ มันเป็นค่าใช้จ่ายอะนะครับ หรือแม้กระทั่งทานอาหารกลางวันนะครับ แต่วันนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยนนะครับ เราลองใช้สินค้าของ LEGACY ดู อะไรหมดนะครับในบ้านมาใช้ เราก็ได้เงินคืนด้วย